สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้า ที่ภาคเหนือของพวกเรา โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะครับ น้ำเหนือก็ทะลักมาวันนี้ผมก็เลยมีโอกาส มาดู แม่น้ำโขง ของจังหวัดมุกดาหารว่าน้ำโขงจะขึ้นผิดปกติไหมนะครับ ก็ที่ผมมาเนี่ยก็ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวประมาณกิโลเศษนะครับ ก็เลยมาดูบรรยากาศแม่น้ำโขงลองดูนะครับ ก็นิ่งๆน้ำไม่ไหลเชี่ยวไม่อะไรนะครับ เหตุการณ์ แม่น้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหารปกตินะครับ พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารก็ ปัญหาเรื่องอุทกภัยในปีนี้ก็แทบไม่มีนะครับ หรือว่าพายุเข้าก็แทบไม่มีนะครับถือว่า โชคดีนะครับ ยกเว้นว่าจะมี พายุเข้ามาใหม่ไหมนะครับก็ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารได้ปกป้องคุ้มครองให้ พี่น้องของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คิดสิ่งใด ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จฤดูกาลการเกษตรนี้ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับ